เคารพพระพุทธรัตนะ เคารพพระธรรมรัตนะ เคารพพระสังฆรัตนะ ถ้าเคารพไม่ถูกก็ไม่ได้เรื่อง นี่เป็นพิธีสำคัญนัก ปฏิบัติศาสนาไปสัก10 ปี 20 ปี 30 ปี ก็ไม่ได้เรื่อง ถ้าเคารพพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะไม่ถูก เคารพต่อท่านได้ต้องเอาใจจรดตรงไหนนะ เคารพพุทธรัตนะ เราจะต้องเอาใจนั้นวางให้ถูกส่วน ภิกษุก็ดี สมณเณรก็ดี อุบาสกอุบาสิกาก็ดี เคารพพุทธรัตนะ ต้องเอาใจวางให้ถูกส่วน ไว้กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นพุทธรัตนะ ถ้าว่าถูกกลางดวงธรรมที่เป็นเป้าหมายใจดำมีอยู่ตรงนั้น เอาไปตั้งดิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ ธรรมกายก็แจ่มใส ใสเป็นกระจกคันช่องส่องเงาหน้า สะอาดสะอ้านเป็นสังขสุทธนี ไม่ราคีเลยทั่วสกลกาย ในพุทธรัตนะนั้นใจก็หยุดนิ่งนี่แหละ สักกตวาพุทธรัตนังเป็นอย่างนี้ นี่ สักกตวาพุทธรัตนัง สักกตวาธรรมรัตนังล่ะ เคารพพระธรรมบ้าง ก็ถูกพระธรรมอยู่แล้วที่ไปหยุดนิ่งอยู่กลางดวงธรรมนั่น ถูกพระธรรมอยู่แล้ว กลางดวงธรรมทีเดียว พระธรรมที่จะเป็นอยู่ได้ก็ต้องอาศัยธรรมรัตนะดวงนั้น ถ้าหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมรัตนะแล้วก็ได้ชื่อว่าเคารพพุทธรัตนะด้วย พระธรรมรัตนะด้วย ก็สังฆรัตนะเราก็แบบเดียวกัน สังฆรัตนะ คือธรรมกายละเอียดอยู่กลางธรรมรัตนะนั้น ที่ไปเคารพนิ่งอยู่นั้น ก็ตัวสังฆรัตนะนั่นแหละเป็นตัวไปหยุดนิ่งอยู่นั่น ตัวสังฆรัตนะทีเดียว ธรรมกายละเอียดทีเดียว ธรรมกายละเอียดไปหยุดนิ่งอยู่ทีเดียว นั่นตัวสังฆรัตนะแท้ๆที่เดียวกันนั่นเองแหละ เคารพพุทธรัตนะ เคารพธรรมรัตนะ เคารพสังฆรัตนะ ถ้าว่าเคารพอย่างนี้แล้วก็ ถามดูเถอะ พวกมีธรรมกายนั่นเป็นอย่างไรบ้าง ทุกข์สงบไหม ภัยสงบไหม โรคสงบไหม สบายใจเย็นใจอิ่มใจ ปลาบปลื้มใจตื้นใจเต็มทีเดียว แช่มชื่นตื่นเต้นผ่องใสทีเดียว ให้รู้จักหลักอันนี้นะ โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง ปกิณกะเทศนา วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2497